สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม อาตาลันตาเสมอกับเซลติก ศูนย์ต่อศูนย์ แบรสเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น หนึ่งต่อหนึ่ง อาร์บีเลปซิกแพ้กับลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะสปาร์ตาปราก ห้าต่อศูนย์ บาร์เซโลนาเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป สี่ต่อหนึ่ง แอตเลติโกมาดริดแพ้กับลิว หนึ่งต่อสาม เรดบูลซาลซ์บวร์กแพ้กับดินาโมซาเกร็บ ศูนย์ต่อสอง เบนฟิก้าแพ้กับเฟเยนูร์ด หนึ่งต่อสาม และยังบอยก็แพ้กับอินเตอร์มิลานไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งแอสตันวิลล่าและที่สองลิเวอร์พูลก็เก็บไปทีมละ เก้า คะแนน ที่สามถึงที่เก้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ โมนาโก แบรส ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น อินเตอร์มิลาน สปอร์ติ้งลิสบอน และอาร์เซนอลก็เก็บไปทีมละ เจ็ด คะแนน ที่ สิบ ถึงที่ สิบหก อย่างบาร์เซโลนา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เรอัลมาดริด เบนฟิก้า ยูเวนตุส ลิว และเฟเยนูร์ดก็เก็บไปทีมละ หก คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นอาตาลันตาเก็บไป ห้า คะแนน ที่ สิบแปด ถึงที่ ยี่สิบสอง อย่างสตุตการ์ด ปารีสแซงต์แชร์แมง เซลติก สปาร์ตาปราก และดินาโมซาเกร็บก็เก็บไปทีมละ สี่ คะแนน ที่ ยี่สิบสาม ถึงที่ ยี่สิบเจ็ด อย่างบาเยิร์นมิวนิก คิโรนา เอซีมิลาน คลับบรูซ และแอตเลติโกมาดริดก็เก็บไปทีมละ สาม คะแนน ที่ ยี่สิบแปด เป็น พี เอส วี เอลเฟนเก็บไป สอง คะแนน ที่ ยี่สิบเก้า และที่ สามสิบ อย่างโบโลญญา และชัคตาโดเนตก็เก็บไปทีมละ หนึ่ง คะแนน และอันดับที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบหก ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นโจนินโญ่ก็ยิงไป หก ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม สปอร์ติ้งบราก้าแพ้กับโบโดกลิมไป หนึ่งต่อสอง และกาลาตาสไลก็เอาชนะเอลบอกไป สี่ต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นกาลาตาสไลมีอยู่ เจ็ด คะแนน และที่สองเป็นโบโดกลิมก็มีอยู่ เจ็ด คะแนน ส่วนเอลบอกตอนนี้อยู่ที่ สิบหก มีอยู่ สาม คะแนน และสปอร์ติ้งบราก้าอยู่ที่ ยี่สิบ ก็มีอยู่ สาม คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบเอ็ด แบล็กเบิร์นโรเวอร์เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ศูนย์ต่อศูนย์ มิลวอลเอาชนะพลีมัธ หนึ่งต่อศูนย์ ลูตันทาวน์แพ้กับซันเดอร์แลนด์ หนึ่งต่อสอง เฮาซิตี้เสมอกับเบอร์ลี่ หนึ่งต่อหนึ่ง และมิดเดิลสโบรก็เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นซันเดอร์แลนด์มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน ที่สองเป็นเบอร์ลี่มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ที่สามเป็นลีดยูไนเต็ดมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ที่สี่เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีอยู่ สิบเก้า คะแนน ที่ห้าเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่ สิบเก้า คะแนน และที่หกเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็มีอยู่ สิบเก้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบสอง เป็นโคเวนทรีมีอยู่ เก้า คะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มีอยู่ แปด คะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นพอร์ตสมัธก็มีอยู่ แปด คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่สามอุนซันฮุนไดแพ้กับวิสเซลโกเบไปศูนย์ต่อสองและเซี่ยงไฮ้เซินหัวก็เอาชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A วิสเซลโกเบอยู่ที่สองมีอยู่เจ็ดคะแนนเซี่ยงไฮ้เซินหัวอยู่ที่สี่มีอยู่หกคะแนนคาวาซากิฟอนตาเล่อยู่ที่สิบมีอยู่สามคะแนนและอุนซันฮุนได เอฟ ซี อยู่ที่สิบสองก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สามคู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมืองทองยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเสมอกับเซบู เอฟ ซี ไปสองต่อสองทำให้ตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม H เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ที่สามมีอยู่สองคะแนนส่วนเซบูอยู่ที่สี่ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็มีลงสนามกันอยู่สามคู่นะครับอาเมเรนิงาตะแพ้กับโตเกียวเวอร์ดี้ไปศูนย์ต่อสองกัมบะโอซาก้าเอาชนะนาโกย่าแกรมปัสสามต่อสองและอุราวะเรดไดมอนด์ก็เอาชนะคาชิวะเรโซไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นซันเฟรชเชโรชิมามีอยู่หกสิบห้าคะแนนที่สองเป็นวิเซลโกเบมีอยู่หกสิบสี่คะแนนที่สามเป็นมาชิดะเซเวียมีอยู่หกสิบคะแนนและที่สี่เป็นกัมบะโอซาก้าก็มีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นจูปิโลอิวาตะมีอยู่สามสิบห้าคะแนนที่สิบเก้าเป็นคอนซาโดเลซัปโปโรมีอยู่สามสิบสองคะแนนและที่ยี่สิบเป็นซากันโทสุก็มีอยู่ยี่สิบหกคะแนน และผลฟุตบอลเอเชียนคัพ ยู สิบเจ็ด เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบคัดเลือกคู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยก็เอาชนะเติร์กเมนิสถานไปสองต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม D ที่หนึ่งอินเดียและที่สองทีมชาติไทยก็เก็บไปทีมละสามคะแนนส่วนที่สามเติร์กเมนิสถานและที่สี่บรูไนสองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับ